เพื่อนใหม่ใช่เลยส่องปัจจัยส่งฮอยลุนลั่นกระสุนให้นาโปลี อยากรู้ไหมครับเพราะอะไรรัสมุสฮอยลุนถึงฟอร์มไฉไลกับต้นสังกัดใหม่อย่างนาโปลีหลังจากที่ยิงประตูได้ตั้งแต่เกมแรกที่ลงสนาม ดังนั้นวันนี้คุยลูกหนังกับแขมนะครับจะพามาวิเคราะห์ถึงปัจจัยต่างๆที่ทำให้กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กกลับมาเป็นเพชฌฆาตถล่มประตูอีกครั้ง ลัสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กที่ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยยืมไปยังนาโปลีซัดประตูได้ตั้งแต่เกมแรกที่ลงสนามให้กับต้นสังกัดใหม่ พร้อมช่วยให้พลพรรคอัสซูล่าคว้าชัยชนะเหนือฟิออเรนติน่าไปแบบสุดมัน สามประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับฮอยลุนประเดิมสนามเกมแรกในศึกกันโชเซเรียอาด้วยการยิงประตูสุดคมในนาทีที่ สิบสี่ ช่วยให้นาโปลีออกนำคู่แข่งในเกมกับม่วงมหากาฬ โดยประตูดังกล่าวทำให้แฟนบอลนาโปลีตื่นเต้นกับการมาถึงของดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีและสร้างกระแสเป็นไวรัลในโซเชียลอย่างรวดเร็วนะครับ ตลอด หกสิบห้า นาทีที่อยู่ในสนามฮอยลุนมีโอกาสยิงทั้งหมด สาม ครั้งเข้ากรอบ สอง ครั้งและเปลี่ยนเป็นประตูได้ หนึ่ง ลูกอัตราการผ่านบอลสำเร็จอยู่ที่ราว แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งมีจังหวะการพักบอลให้เพื่อนร่วมทีม แปด ครั้งถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่แสดงถึงความมั่นใจและการปรับตัวที่รวดเร็วในสไตล์การเล่นของกันโชเซเรียอา สิ่งที่น่าสนใจก็คือบทบาทใหม่ของฮอยลุนภายใต้การจัดระบบของนาโปลี เขาได้รับการสนับสนุนจากเควินเดอบรอยที่มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลทะลุอันยอดเยี่ยม ทำให้ฮอยลุนมีโอกาสจบสกอร์มากกว่าสมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มักขาดการสร้างสรรค์เกมรุกจากตรงกลางสนาม ขณะเดียวกันครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็มีบทบาทในการเปิดพื้นที่ให้เดอบรอยดันขึ้นไปจ่ายบอลได้สะดวกยิ่งขึ้น ความสมดุลระหว่างพลังวิ่งของแม็กโทมิเน่และความแม่นยำในการจ่ายของเดอบรอยถือเป็นปัจจัยที่ทำให้ฮอยลุนมีคุณภาพการเล่นที่แตกต่างจากตอนที่อยู่กับแมนยูอย่างชัดเจน ประตูแรกกับนาโปลีไม่เพียงแต่เป็นการเรียกความมั่นใจให้กับฮอยลุนแต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อมีทีมและเพื่อนร่วมทีมที่เหมาะสมเขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าที่อันตรายในเวทียุโรปได้หากเขาสามารถรักษาฟอร์มและพัฒนาความคมต่อเนื่องซีซั่นนี้ครับอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางอาชีพของกองหน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์ก อัปเดตทุกกระแสแชร์คอนเทนต์สุดปังกับคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันทั้งใน Facebook และ YouTube อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ